ก็คืออันเนี้ยเรา topic ของเราคือ Chip Sovereignty นะก็คือตอนนี้อเมริกาต้องการเอาชิป manufacturing กลับไปที่อเมริกา ถามว่ามันจะเป็นไปได้ครับเดี๋ยวเราจะดูความ complexity ของ supply chain นะครับ อันดับแรกเลยนะครับทำไมอเมริกาถึงอยากจะเอาชิปกลับไปนะครับเพราะว่าตอนนี้ ชิปหรือintegrated circuit IC นะคำว่า semiconductor จริงเป็นค่อนข้างกว้างนะแล้วก็ตัวชิปหรือ semiconductor IC เนี่ยมันเป็นแค่ subset ของ semiconductor ทั้งหมด เพราะฉะนั้นวันนี้เราอาจจะพูดถึงตัวชิปเป็นหลักนะ integrated circuit นะตัวชิปเนี่ยหรือ global semiconductor market อย่างที่เราอยากให้ดู มันมีความสำคัญต่อเศรษฐกิจโลกตอนนี้เศรษฐกิจโลกประมาณ 100 ล้านล้านนะUS ดอลลาร์ ตัวglobal semiconductor market เนี่ยน่าจะใกล้น่าจะไปแตะประมาณ1ล้านล้านUS ดอลลาร์ประมาณ 5 ปีข้างหน้านะก็คือ เหมือนแค่จริงแค่เป็น 1%ของเศรษฐกิจโลก แต่จริงๆแล้ว 1%เนี่ยมันไปอยู่แทบทุกครับนะครับ ด้านขวามือเนี่ย แสดงให้เห็นว่า ประเทศจีนเนี่ยหลายคนอาจจะไม่ทราบประเทศจีนเนี่ย import ชิปมากกว่า import น้ำมัน นะมาหลายปีแล้วนะเพราะฉะนั้นชิปเป็นส่วนหนึ่งที่จีนยังต้องการและจีนยังผลิตเองไม่ได้นะก็เลยต้อง import จากประเทศหลายๆทั่วโลกเข้ามานะเพื่อ power industry เขาเองนะตรงนี้เองเราก็จะเห็นว่า <coughs> ตัว semiconductor ก็ยังเป็นตัวที่เดินอยู่ แต่ว่าอเมริกาก็เห็นแล้วว่าจีนเป็นคู่แข่งทาง geopolitical adversary ที่สำคัญ ก็จะมีการสร้างมาตรการต่างๆที่กันไม่ให้ตัว เศรษฐกิจหรืออุตสาหกรรม ของจีนไปต่อได้โดยเฉพาะด้าน semiconductor นะครับ ถามว่าทำไม อยู่ๆอเมริกาถึงอยากจะเอาชิปกลับมาที่ประเทศอเมริกา ก็ต้องย้อนกลับไปในช่วงโควิดนะถ้าทุกคนจำได้ตอนนั้นนะ ทุกคนจะซื้อรถนะซื้อไม่ได้นะเพราะรถไม่มีชิปชิปหายไปนะฮะ ชิป shortage นะไม่แบบว่าชิปคือชิปมันหายไปจริงๆจากโลกชิปมันไม่พอนะฮะ กราฟด้านซ้ายมือเนี่ยให้เห็นว่าแต่ก่อนถึงสั่งชิปไปก็อาจจะใช้เวลาแค่ประมาณ10อาทิตย์นะฮะหรือ2หรือ3เดือนก็สั่งได้ แต่ตอนนั้นมีช่วงหนึ่งที่ชิปขาดตลาดมากนะจนกระทั่งต้องใช้เวลาถึง 40 อาทิตย์นะครับตอนนั้นเกิดอะไรขึ้น แต่หลักๆเนี่ยจริงๆชิปอาจจะมีเพียงพอแต่ที่ เด่นๆขึ้นมาคืออุตสาหกรรมรถยนต์ตอนนั้นคิดว่าให้โควิดคนไม่ขับรถแล้วนะก็เลย cancel order พวกตัว semiconductor ไปทั้งหมด semiconductor ก็เลยไปอยู่พวก home equipment นะที่ตอนนั้นเรา work from home กันทุกคนซื้อแท็บเล็ตใหม่คอมพิวเตอร์ใหม่ทีวีใหม่ตู้ซักผ้าใหม่ตู้เย็นใหม่ก็เลยชิปไปอยู่ใน consumer electronics กันเพราะฉะนั้นแล้วตอนหลังเนี่ยพอ demand มันเริ่ม bounce back กลับขึ้นมาเนี่ยก็เลยทำให้เราเห็นว่าทางรถยนต์เนี่ยก็เลยขาดชิปจำได้ผมเพิ่งเปลี่ยนรถตอน 2022 ตอนนั้นก็ไม่มีรถนะฮะสั่งไป รถหายไปรอไปแบบ6-7 เดือนกว่าจะได้นะแล้วก็เพื่อนที่อเมริกาบอกว่าซื้อรถออกมาปุ๊บมีคนขอซื้อต่อเพิ่มอีก 8,000 เหรียญเพราะตอนนั้นรถมือสองราคาแพงกว่ารถมือหนึ่งแล้วเป็นรถธรรมดารถดอชรถกระบะนะเพราะอะไรเพราะว่ามันไม่มีของจริงๆตอนนั้นทุกคนแย่งกันหา even รถยนต์ถามว่าทำไมแค่รถยนต์เนี่ยถึงใช้ชิปเยอะขนาดนั้นนะกราฟด้านขวามือเนี่ยรถทั่วไปเนี่ยตอนนี้ใช้ชิปประมาณ 1,000 ถึง 1,500 ชิปในรถธรรมดาแต่ถ้าเป็นรถ EV เนี่ยถ้าจะใช้ชิปเยอะมากนะเกือบจะทั้งคันนะใช้ประมาณ 3,000 ชิป เพราะฉะนั้นพอชิปหายไปเนี่ยมันก็เลยทำให้อุตสาหกรรมรถยนต์ไปไม่ได้เพราะฉะนั้นตอนนี้เองมันก็เป็น wake up call ไม่ใช่แค่ตัวอุตสาหกรรมรถยนต์ที่มีปัญหา ถ้าใครจำได้ตอนนั้น Xbox ก็ราคาแพง PlayStation ก็ราคาแพงนะฮะแล้วก็ผมไปอ่านหนังสือมาเขาบอก ที่เมืองนอกก็มีเครื่องล้างเครื่องอาบน้ำเครื่องอาบน้ำหมาก็ขายไม่ได้เพราะไม่มีชิปชิปมันไม่เพียงพอนะครับตรงนี้ก็เป็น wake up call ว่าเฮ้ย เศรษฐกิจอเมริกาพึ่งเซมิคอนดักเตอร์เยอะมากและเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยผลิตอยู่นอกประเทศเดี๋ยวจะให้ดูกราฟนะครับ นะ ด้านซ้ายมือเนี่ย เมื่อปี 1990 เนี่ยทางอเมริกาผลิตเซมิคอนดักเตอร์อยู่มา 40% นะฮะของตลาดโลก แต่ตอนหลังเนี่ยอเมริกาผลิตแค่ 10% นะครับถามว่าทำไมอยู่อเมริกาถึงเอาสินค้าสำคัญเนี่ยไปให้คนอื่นผลิตไม่ยอมผลิตในประเทศเรานะฮะเพราะอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วไอ้ตัวเงินที่มันได้เยอะๆเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในการผลิตชิป มันอยู่ในการดีไซน์ชิปเขาเรียกว่า front end คือต้นน้ำเนี่ยคนดีไซน์ชิปเนี่ยคือคนที่ make money คนที่ผลิตอ่ะไม่ค่อย make money เขาก็เลยมาที่ประเทศที่แบบแรงงานราคาถูกนะสมัย 1960 ก็มาในมาเลเซีย มาสิงคโปร์มาไต้หวัน มาใน ฮ่องกงมาในพวกนั้นนะครับ ก็เลยจะเห็นได้ว่าการผลิตชิปของสหรัฐเนี่ยปรับตัวลดลงเรื่อยๆนะจนถึงปัจจุบันนะแต่พอมีเรื่องการที่เซมิคอนดักเตอร์มันมีการขาดตลาดเนี่ยก็ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราเอาตัวเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยไปผลิต อยู่นอก <coughs> ประเทศ ด้านขวามือจะเห็นนะ advanced chip ชิปที่ตัว node เนี่ยเล็กกว่า 10 นาโนเมตรเนี่ย ผลิตนอกประเทศหมดเลยมีเกาหลีกับ ไต้หวันที่ผลิตนะเกาหลีก็ซัมซุงนะไต้หวันก็เป็น TSMC สองประเทศที่ผลิตหมดเลยไม่แบ่งให้คนอื่นเลย นะครับ เขาก็เลยเรียกไต้หวันกับ South Korea ว่าเป็น OPEC นะ Imagine เป็น OPEC สำหรับ Semiconductor คือถ้าสองประเทศนี้เกิดปัญหาขึ้นเมื่อไหร่หรือไม่ยอมส่งให้ใครก็จะมี power มาก เพราะฉะนั้นการผลิตอยู่ control ที่สองประเทศนี้ แต่เดี๋ยวเราจะไปลงรายละเอียดว่า แล้วมันแปลว่าอะไรนะครับ ตัวนี้ก็เรียกว่าเป็น Advanced Logic Chip ซึ่งใช้ใน ระบบอาวุธนะครับ weaponry แล้วก็ AI ตอนนี้ชิปพวกนี้อยู่ในสมาร์ทโฟนพวกนี้อยู่ในที่เป็น cutting edge อันนี้คือชิปแบบที่เรียกว่า advanced มากก็จะอยู่ในสองประเทศนี้เท่านั้นครับแล้วก็อันนึงที่เราจะเห็นนะเราก็ เวลาการทำผลิตพวกนี้เนี่ย คนที่เป็นที่หนึ่งเนี่ย เขาเรียกว่าเอาทุกอย่าง เพราะฉะนั้นคนที่ใครใครไปถึงที่หนึ่งเพราะฉะนั้นใครที่ทำให้ตัวนาโนเมตรเล็กลงเรื่อยๆต่อไปใครไปถึง2ก่อนหรือต่ำกว่า2เนี่ยก็จะ capture market share หมดเพราะฉะนั้นเราเลยเห็นว่ามันไม่มีที่ยืนให้กับคนที่เป็นที่สอง นะเพราะจริงๆอย่างเงี้ยเราก็เห็น South Korea เขาก็ไปผลิตอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นตอนนี้ Korea กับไต้หวันเองก็แข่งกันว่าใครจะไปถึงต่ำกว่า2นาโนเมตรได้นะครับคนก็บอกเฮ้ย มัน7นาโนเมตร5นาโนเมตร2นาโนเมตรมันเล็กมากเลยแต่จริงๆก็บอกนาโนเมตรหนึ่งเนี่ยในสำหรับสเกลของเซมิคอนดักเตอร์มันเหมือนมหาสมุทรแปซิฟิก นะจาก5นาโนเมตรมาเป็น2นาโนเมตรเนี่ยมันสามารถ double ตัวทรานซิสเตอร์ได้คือทรานซิสเตอร์มันจะแพ็คมากขึ้น ถ้าใครติดตามที่ผมบรรยายปีที่แล้วเนี่ยมันเหมือนเราเอาทหารไปยืนกัน แล้วยืนกันเบียดกันแบบมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นถ้า ตัว node มันเล็กลงเรื่อยๆเนี่ยก็เลยสามารถทำให้จำนวนทหารเนี่ยเพิ่มอยู่ในตัว integrated circuit ก็ยิ่ง power ในการ computing เยอะขึ้น การใช้ไฟน้อยลงนะเพราะฉะนั้นทุกคนก็เลยแย่งกันทำให้ตัวเซนเซอร์เนี่ยเล็กลงเรื่อยๆนะครับ อยากจะคุยกับนักวิทยาศาสตร์ของเราเนี่ยก็คือถ้าเล็กไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเริ่มมีควอนตัมฟิสิกส์แล้วคืออะตอมมันจะไม่มีที่ยืนนะมันจะเบียดกันมากเพราะฉะนั้นจริงมันอาจจะมี physical limit ว่าอาจจะต่ำได้แบบ 0.5 นาโนเมตรนะครับอาจจะเป็นที่สุดท้ายนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือมีเรื่อง geopolitics เข้ามานะครับ อย่างเมื่อกี้ที่บอกว่า advanced chip เนี่ยผลิตที่ไต้หวันกับเกาหลี และไต้หวันเนี่ยก็คืออยู่ ที่โรงงาน TSMC ที่ไต้หวัน แล้วโรงงาน TSMC เนี่ยอยู่ห่างจากประเทศจีนแค่ 130 กิโลเมตร นะครับ อันนี้ผลิต 90% ของ advanced chip นะครับ แล้วก็เกาหลีก็อยู่ใกล้ๆ ก็แปลว่า ตัวที่ drive เศรษฐกิจโลกตัวที่มีความสำคัญเศรษฐกิจโลกเนี่ยผลิตไกลจากอเมริกามาก แล้วก็อยู่ใกล้ ที่สหรัฐมองว่าอาจจะเป็น ปฏิปักษ์กับเศรษฐกิจสหรัฐเพราะนี้ก็เลยมีความจำเป็นว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดว่าเกิดจีน hypothetically ว่าสมมติจีนบุกไต้หวันขึ้นมา จะเกิดอะไรขึ้น ก็ทางบลูมเบิร์กก็ทำ study ขึ้นมาว่าถ้าจีนบุกไต้หวันเนี่ยเศรษฐกิจโลกจะโดนฮิตไปลบ10%ซึ่งลบ10%เนี่ยเยอะกว่าช่วงโควิดช่วงแบบ Gulf War ช่วงแบบเยอะกว่าช่วง global financial crisis แล้วก็คือจะเป็นความหายนะของเศรษฐกิจโลก เพราะฉะนั้นความเสี่ยงเนี่ยมันก็เลยบอกว่าเอ๊ะอย่างนี้ทำไมเราเอาสิ่งที่สำคัญเนี่ยไปอยู่ใกล้ๆเมืองจีน เพราะฉะนั้นจีนเขาก็สามารถทำ choke point ได้ก็คือสมมติblockade ไม่ให้ชิปส่งออกจากเกาหลีหรือไต้หวันเนี่ยก็จะมีความสำคัญในเศรษฐกิจโลกแล้วก็เศรษฐกิจสหรัฐนะครับ นะ เมื่อกี้ด้านหนึ่งก็คือ มีความ สหรัฐตระหนักแล้วว่าตัว industry เนี่ยมันอยู่ไกลเกินไป อีกอันหนึ่งก็คือไม่อยากให้จีนขึ้นมาแข่งเพราะว่าชิปเป็นฝั่งของเรื่องใครเป็นผู้นำทางด้านเซมิคอนดักเตอร์ก็เป็นผู้นำทางด้านการทหารผู้นำด้านเทคโนโลยีผู้นำด้านเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นทางอเมริกาเองก็พยายามจะตั้งมาตรการต่างๆเพื่อให้จีน ไม่สามารถเกิดได้นะแต่จีนเขาก็เกิดได้นั่นเองนะจีนเขาไปหาวิธีเขาจริงๆหลายคนบอกว่ายิ่งสหรัฐไปทำแบบนี้กีดกันเมืองจีนเมืองจีนเขาก็เก่งเขาทำของเขาเองนะตอนแรกจีนอาจจะไม่ได้สนใจแต่แบบค่อยๆ import เข้ามาแต่ตอนนี้กลายเป็นว่าจีนก็ต้องโดนสหรัฐบีบนะ เครื่อง ASML เนี่ยผมไปลงรายละเอียดเครื่อง ASML เนี่ยจีนบอกเครื่องที่ขายสหรัฐบอกเครื่องที่ขายให้จีนไปแล้วเนี่ยห้ามไป service นะห้ามไปซ่อมห้ามไปดูแลนะก็ปล่อยให้เครื่องมันพังไปนะด้านขวามือเนี่ยก็ทาง US เนี่ยเพิ่งเอาไปจาก ข่าวเมื่อวาน CNBC นะครับก็บอกเนี่ยทาง US ก็ทำให้บริษัทหลักๆเนี่ยไม่ค้าขายกับจีนหรือไม่ให้ส่งออกพวกเครื่องไม้เครื่องมือไปให้จีนเพราะฉะนั้นทำให้จีนต้อง rely on supply chain ของตัวเองนะก็คือตอนนี้เรากำลังคำถามว่า อเมริกาอยากจะให้การผลิต เซมิคอนดักเตอร์ทั้งหมดย้ายกลับไปที่อเมริกาแต่ตอนนี้สิ่งที่อเมริกาทำเนี่ยมันจะทำให้จีนเนี่ย มี ecosystem ของตัวเอง นะครับ อันนี้ประธานาธิบดีไบเดนนะอันนี้ก็ถือชิปนะ อาจจะจำไม่ได้ว่าถือชิปอยู่นะตอนนั้นแต่ว่า ความต้องการของไบเดนที่จะนำชิปกลับมาผลิตในสหรัฐเนี่ย เริ่มตั้งแต่ตอนนั้นที่มีโควิดขึ้นมาแล้วก็ชิปขาดตลาดนะครับก็เลย ทำให้ทาง US เนี่ยบอกว่าเฮ้ยไม่ได้ต้องเอาพวกนี้กลับมาเขาก็บอกเนี่ยเราต้องเอาพวกนี้กลับมาเพื่อสร้างงาน สร้างความมั่นคงแล้วก็สร้างเศรษฐกิจนะครับเขามีตั้งแต่ช่วงสมัยไบเดนก็เลยทำให้เกิดตัว Chip Act นะครับ ไม่แน่ใจว่าในนี้มีใครรู้ไหมว่าชิปย่อมาจากอะไร ผมก็เพิ่งรู้ว่าชิปเนี่ยมันย่อมาจากคำว่า Creating Helpful Incentives to Produce Semiconductors ก็คือ C เอาตัวแรกมา CHIPS นะครับก็คือเอาชิปกลับมาผลิตในประเทศให้ได้นะครับซึ่งก็ต้องใช้เงินนะ อันแรกเนี่ยก็คือให้พยายามคัด ประเทศจีนออกจาก supply chain อันที่สองคือให้ carrot ให้บริษัทเซมิคอนดักเตอร์เราเนี่ยกลับมาผลิตที่อเมริกาโดยการแจกเงินเรียกว่าแจกเงินเลย bribe ให้คนกลับมานะเพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่อเมริกาทำก็คือให้ดูสีเขียวมา 39 billion เนี่ยก็คือดึง TSMC ไปอยู่ที่อาริโซนาดึง ซัมซุงไปอยู่ที่เท็กซัสนะครับแล้วก็มี Intel เดี๋ยวเราพูดถึง Intel ในสไลด์ต่อไปนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือต้องพยายามให้เงินนะ bribe ให้คนไปอยู่แต่ถามว่ามันจะเป็นไปได้ไหมว่าอเมริกาจะสามารถผลิตโดยไม่พึ่งพาประเทศอื่นเลยนะครับ อันนี้เองก็หลังจากไบเดนเริ่มเปิดประเด็นนะเอา Chips Act เข้ามา ประเด็นที่ทรัมป์ทำต่อก็เลยบอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าแค่ incentive มันไม่พอนะแครอทไม่พอก็เอาไม้เรียวฟาดด้วยนะอันเกิดก็ขึ้น tariff นะ tariff เอาสัก100% 300%บอกว่าบางคนบอกให้ผลิตในอเมริกาไม่ได้หรอกมันแพงไปนะอเมริกาไม่มีคนงานไม่มี engineer ไม่มีอะไรผมไม่เป็นไรเดี๋ยวเราตั้งกำแพงภาษีมันแพงๆนะคนจะได้รู้ว่ามาผลิตในอเมริกาถึงจะแพงแต่คนอื่นผลิตได้ถูกกว่าเจอ tariff ก็ทำให้เราแข่งขันได้นะครับก็จริงๆไอเดียก็คือ อย่างที่บอกตอนแรกในกราฟแรกที่เราบอกว่าตอนนี้ทางสหรัฐเนี่ยแทบจะไม่ได้ผลิต advanced chip เลยนะฮะแต่ตอนนี้แผนของ Chip Act ก็คือภายในปีเนี่ย 2032 เนี่ยจะทำให้ตัว semiconductor ที่เป็นต่ำกว่า 10 นาโนเมตรเนี่ยกลับไปอยู่ที่อเมริกาประมาณ 28% ให้อเมริกาผลิตได้เองนะครับก็ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่านะครับ อันหนึ่งที่เราอยากจะพูดถึงนะครับตัวชิปหรือ semiconductor เนี่ยมันเป็นสินค้าที่ global ที่สุดในโลก มันไปไปมาๆอย่างเมื่อกี้ที่คุณวิทยาพันธ์บอกนะฮะประเทศเราไม่ได้ผลิต semiconductor แต่ประเทศเราเป็นพวก packaging นะก็คือใช้แรงงานนะเอาตัวชิปเข้ามาแพ็กเกจให้เป็นชิปจากอันเล็กๆนะฮะแล้วก็มาทำแสบโปร่งแล้วก็มีขาวบางแมงมุมอันนั้นนะเราทำ packaging เสร็จแล้วเราทำ testing ด้วยว่าชิปตัวเนี้ย มันทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่างที่ต้องการนะก็คืออันนี้มันเป็น low end นะจริงๆมันมีตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำของเราตอนนี้ทำอยู่ปลายน้ำนะครับ แล้วก็สินค้าเนี่ยไปไปมามาเพราะฉะนั้นจริงๆอย่างที่คุณวิทยาพันธ์บอกก็คือ ถ้าในที่สุดเนี่ย ปรากฏว่าทำในประเทศไทยนะแล้วปรากฏว่าตัวภาษีมันแพงกว่านะมันก็แค่ย้ายไปทำที่อื่นนะ import semiconductor เราก็จะหายไป export ก็จะหายไปด้วย แต่ว่า value added มันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ คำถามคืออเมริกาจะไม่พึ่งประเทศอื่นเลยเป็นไปได้ไหมอันนี้เป็นแผนที่นะฮะที่ของ Rabobank Research เขาทำมา บอกว่าเนี่ยมันเป็น global effort มากนะสีอ่อนๆเนี่ยเราทำน้อย1%แต่ว่ามันมีการพึ่งพานะ คือทุกอย่างคือมันเป็นสินค้าที่พึ่งพากันแล้วเราบอกว่าเราอาจจะไปดูว่าอย่างเช่นให้ย้อนกลับไปเมื่อกี้ครับ อาจจะเห็นน้ำมันนะหรือรถยนต์เนี่ยมันผลิตประเทศอื่นแล้วก็เทรดกัน แต่จริงๆแล้วน้ำมันเนี่ยก็คือมันขุดในประเทศหนึ่งแล้วก็ส่งไปทั่วโลกเลยแต่เซมิคอนดักเตอร์ มันพึ่งพา ชิ้นส่วนวัตถุดิบจากทั่วโลกเลยนะเดี๋ยวจะไปลงรายละเอียดนะอันนี้เป็น simplified version นะครับเพราะจริงโลกของ semiconductor ใน complex กว่านี้เยอะนะครับ คำว่าซิลิคอน คืออะไร Silicon Valley ซิลิคอนจริงๆก็คือ ถ้าใครเรียนเคมีนะจำได้นะก็คือซิลิคอนไดออกไซด์คือทราย ซึ่งทรายเนี่ยมันมีทั่วโลกที่ไหนก็มีทราย มีภูเก็ตมีทรายทุกแห่งมีทรายหมดแต่ทรายที่จะนำมาผลิตเซมิคอนดักเตอร์เนี่ย ตอนนี้มีอยู่ที่เดียว ในโลก นะ เป็นทรายที่อยู่ที่เมือง Spruce Pine ในรัฐ North Carolina แล้วทรายเนี่ย purify มาก เพราะว่าก็คือเราเมื่อกี้บอกทรายคือซิลิคอนไดออกไซด์ process ที่ต้องเอาตัวไดออกไซด์เอาออกซิเจนออกให้เหลือแต่ซิลิคอน ซิลิคอนที่ pure ที่สุด อยู่ที่เมืองนี้ North Carolina เป็นเมืองเล็กๆนะแต่ supply เซมิคอนดักเตอร์ทั้งโลก purify ขนาดไหนก็คือ 99.9999999% มี9ทั้งหมด 10 ตัวนะก็คือ1ใน10ล้านมี impurity ได้แค่นั้น ที่เหลือถ้ามันไม่ถ้ามันมีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาเนี่ยต้องโยนทิ้ง เพราะฉะนั้นตอนนี้ choke point นะหรือการที่ concentration ของ supply chain มันไปอยู่ในที่ใดที่หนึ่งนะโดยเฉพาะอย่างเช่นเรายกตัวอย่างตั้งแต่ต้นน้ำในคือทรายที่อเมริกาอะไรที่มีเกิน concentration ของ supply chain เรียกเป็น choke point เป็นจุดที่แบบเป็นจุดเปราะบางของ supply chain เพราะฉะนั้นนี่ตั้งแต่เริ่มยังไม่ทำอะไรนะแค่เอาทรายมาเนี่ยก็อยู่ที่อยู่ในโลกนะแล้วบริษัทที่ทำเนี่ยเป็นบริษัทเบลเยียมนะชื่อ Sibelco นะ คือตอนนี้ทำมานะครับแล้ว เอาทรายมาเดี๋ยวอันนี้ยังไม่ลงเลยเอาทรายมาแล้วก็มาทำเป็น ingot ก็เป็นแท่งเวเฟอร์ใหญ่ๆแล้วก็ค่อยมาหั่นเป็นเวเฟอร์นะคือต้องเอาทรายจากซิลิคอนมาก่อนแล้วทำเป็น ingot แล้วค่อยมาแบ่งเป็นเวเฟอร์นะแค่นี้ก็เป็น choke point แล้วนะฮะ อีกอันหนึ่งนะถ้าจะทำพวก เวเฟอร์ทำพวกชิปเนี่ยมันต้องมีก๊าซ มันต้องมีก๊าซนีออนชื่อนีออนก็ control ที่เมืองจีนนะครับอันนี้พูดถึงแค่ต้นน้ำนะแล้วก็ทังสเตนด้วยนะก็ต้องใช้ด้วยในการผลิตนะครับทังสเตนก็ China เป็นคน control เป็นหลัก นะครับ แล้วเราก็มาถึงในเครื่อง ASML นะเครื่อง EUV Extreme Ultraviolet แต่เป็นเครื่องนี้เป็นเครื่องที่ อาจจะดูวุ่นวายเครื่องนี้ราคาประมาณ300ล้าน US ดอลลาร์ เครื่องนี้เนี่ยเป็นเครื่องที่คิดง่ายๆก็คือเป็นเครื่องพิมพ์ใช้แสงเป็นตัวพิมพ์ลาย circuit บนเวเฟอร์เวเฟอร์คือเหมือนแผ่นซีดีใหญ่ๆแผ่นซีดีใหญ่ๆประมาณเท่าถาด เวลาเราสั่งพิซซ่าขนาดใหญ่มาแล้วก็เวลาทำแต่ชิปแต่ละอันเนี่ยต้องใช้ไฟเป็นตัววาดนะแล้วไฟเป็นตัววาดเนี่ยต้องใช้เครื่องนี้มีเครื่องนี้เครื่องเดียวเท่านั้นไม่มีคู่แข่ง เครื่องนี้ทำที่ หลายประเทศแต่ว่าเจ้าของอยู่ที่บริษัทเป็นบริษัทอยู่ที่เนเธอร์แลนด์ เพราะฉะนั้นบริษัทนี้เป็นบริษัทเดียวที่ทำเครื่อง EUV ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นอีกอันนึงที่ choke point นะว่า เครื่องนี้ผลิตไปแค่นี้แล้วก็ราคาแพงมากแต่เครื่องนี้เนี่ย ใช้สัตว์ชิ้นส่วนประมาณ 5,000 กว่าชิ้นจากทั่วโลก คือมันเป็นไปได้แล้วเครื่องนี้สามารถเกิดได้โดยไม่การมีการ trade กับใครถ้าอเมริกาบอกอเมริกาจะทำเองแต่ทุกอย่างต้องพึ่ง สัดส่วนหรือชิ้นส่วนจากข้างนอกเนี่ยมันก็จะเป็นไปไม่ได้ อันนี้อีกอันหนึ่งนะครับ Zeiss นะฮะใครเล่นกล้องก็คงรู้ แว่นผมก็ใช่เลยแต่ก็ไม่แพงเท่าแต่ว่าตัว Zeiss เนี่ย Zeiss Optics เนี่ยมันเป็นเครื่องที่ทำให้ เลสสามารถยิงเลเซอร์ได้ละเอียดมาก แล้วก็สามารถปริ้นลงไปได้บนไอตัวเวเฟอร์นี้นะตัวกระจกของ Zeiss เนี่ยเขาบอกมันละเอียดมาก แล้วมันเรียบมากเขาบอกว่าถ้าขยาย กระจกของ Zeiss ออกมาให้เป็นเท่าของ Zeiss ของเยอรมันเนี่ยเขาบอกมันแบบมันเหมือนเป็นแบบมีแบบเป็นหญ้าขึ้นมาประมาณมิลลิเมตรหนึ่งมิลลิเมตรเลยนะอีกอันหนึ่งเขาบอกว่าความ precise ของ กระจกของ Zeiss เนี่ยเขาสามารถทำให้ยิงเลเซอร์นะ เหมือนกับว่ามันแม่นขนาดไหนเขาบอกว่า imagine ว่าเราเอาลูกกอล์ฟไปยิงบนดวงจันทร์ มันสามารถยิงจากโลกไปถึงดวงจันทร์ได้โดยไม่พลาด เพราะฉะนั้นอันนี้มันแล้วกระจกพวกนี้ดูไม่น่าแพงแต่หลายล้านเหรียญนะเพราะฉะนั้นตัวนี้เองมันก็บอกว่า เครื่อง ASML ต้องพึ่ง เลนส์แล้วก็ laser system เนี่ยจากเยอรมัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็น another choke point มันไม่มีใครทำได้ในโลกนี้นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือญี่ปุ่น ญี่ปุ่นทำไมญี่ปุ่นเขาเรียกว่า photo resist ก็คือเหมือนเอาฟิล์มมานะเวลาเราฟิล์มมาแล้วก็เคลือบอยู่บนเวเฟอร์แผ่นซีดีที่ผมบอกแต่เนี่ยต้องมีเคมีเคลือบแล้วมันทำให้ print circuit ได้เพราะนี้ตัวนี้เองมาจากญี่ปุ่น นะ แล้วถ้าเกิดญี่ปุ่นไม่ส่งก็เป็น another choke point ว่ามันก็ print wafer ไม่ได้ อันนี้สามอันที่ power modern world integrated circuit world NVIDIA ทุกคนรู้จักเป็นผู้ผลิต GPU รายสำคัญ drive AI cryptocurrency ChatGPT Generative AI ก็ยังไม่มีคู่แข่ง หลักๆก็คือ NVIDIA คุมหมดเลย แต่ถ้าจะ supply ทั้งโลกนะ GPU มาจาก NVIDIA ซึ่ง NVIDIA ก็ใช้ TSMC เป็นคนผลิตเป็นหลัก NVIDIA ก็ยังไม่มีคู่แข่งที่จะไปไม่มี supplier อื่นนะครับ แล้วก็ เครื่องไม้เครื่องมือก็มาจาก ASML ซึ่งเนี่ยเราจะเห็นว่า choke point เนี่ยมันมี monopoly ไปหมดเลย แล้วถามว่าอเมริกาจะทำได้เหรอบริษัทพวกนี้ ก็มีแค่ดีไซน์ NVIDIA กับสหรัฐอเมริกาแต่ที่เหลือเนี่ยอยู่นอกประเทศหมด นอกจากนั้นเนี่ย ทุกประเทศก็อยากได้บริษัทเหล่านี้อยู่ในประเทศ เพราะฉะนั้นอเมริกาจะดึงบริษัทเหล่านี้ไปอยู่ที่อเมริกาเอง มันก็conflict กับรัฐบาลของประเทศนั้นเพราะว่า พวกนี้สำคัญกับเศรษฐกิจแต่ละประเทศมากอย่างเช่น ถ้า NVIDIA เนี่ยถ้าเทียบใน เซ็ตไม่ใช่ S&P 500เนี่ยก็ประมาณ 7.4%ของตลาด S&P 500 TSMC นะเกือบ 35%เกิน1ใน 3ของตลาดหุ้นไต้หวันคือ TSMC เช่นเดียวกันของบริษัท ASML ในของฮอลแลนด์นะของเนเธอร์แลนด์เนี่ยก็ประมาณ 17-18% นอกไปกว่านั้นเนี่ยถ้าไปดูความสำคัญของ Semiconductor Export เนี่ย TSMC export ไปเนี่ย semiconductor นับเป็น 40% ของ Taiwanese export การส่งออกไต้หวันคือ 40% คือจาก TSMC และ semiconductor ออกจากเกาหลีเนี่ยประมาณเกือบ 20% เพราะฉะนั้นความสำคัญเหล่านี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันอยู่ในบริษัทไม่กี่บริษัท แต่อเมริกาก็คิดง่ายบอกเอาเงินจ่ายเงินแล้วก็ให้บริษัทนี้ย้ายไปนะผมก็ถามพวก expert บอก ถ้าจะเป็นไปไม่ได้เลยว่ารัฐบาลเหล่านี้ก็จะยอมเพราะว่าพวกนี้มันก็มีความสำคัญกับเศรษฐกิจทำไมถึงจะยอมให้ crown jewel ของตัวเองไปอยู่ที่ต่างประเทศเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกอันหนึ่งว่าไม่ใช่ว่าอเมริกาอยากได้แล้วทุกคนจะย้ายไปถึง TSMC จะย้ายไป ซัมซุงย้ายไปเขาบอกอาจจะไปผลิตอะไรเล็กๆน้อยๆเขาบอกจริงๆถึงวันนี้ถ้า TSMC ย้ายไปที่อเมริกาก็ผลิตไม่ได้อยู่ เพราะไม่มีคนไม่มี engineer ไม่มี know how นะแล้วบอกคนอเมริกาไม่ได้ขยันเหมือนคน ทางไต้หวันหรือคนทางเกาหลี เพราะฉะนั้นก็มันอาจจะผลิตได้ยิวยิวก็คือ นะความสำเร็จของเวเฟอร์มันก็อาจจะต่ำนะและถ้ายิวต่ำปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่กำไร เพราะฉะนั้นมันก็ไปคำถามต่อไปว่า Intel จะทำได้หรือเปล่า Expert หลายคนบอกว่า Intel ก็ไม่สามารถทำได้นะเพราะว่า เกมของ Semiconductor เนี่ยมันคือ winner takes all คือมันไม่มีที่ให้ที่สองอยู่ เพราะฉะนั้นอย่าง Intel ถ้าผลิตแล้วก็ยังสู้ TSMC หรือ Samsung ไม่ได้เนี่ยต่อให้ใส่เงินไปเท่าไหร่ มันก็ไม่มีทางที่ Intel จะสามารถแข่งขันได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้อเมริกาก็รู้แล้วว่า Intel จะเป็น national champion เนี่ยอาจจะทำไม่ได้ ทำไม่ได้ใส่เงินไปก็ทำได้ก็ลองขึ้นราคาด้วย tariff ก็อาจจะทำช่วยได้บ้างแต่ คิดว่ายากบางคนก็บอกถ้าเป็นแบบนั้นรัฐบาลอเมริกาน่าจะโยนเงินทิ้งน้ำไปเรื่อยๆแล้วมันก็ไม่จบนะ ไม่รู้มีใครรู้ไหมว่า Intel ย่อมาจากอะไร Intel ชื่อมันคือ Integrated Electronics นะก็คือจริงๆ founded by Gordon Moore ทุกคนรู้จักกฎของ Moore's Law นะที่บอกว่า power ของ computing เนี่ยจะ double ทุกๆ ปี 2 ปีนะอันนี้มันก็มาจากเนี่ย Gordon Moore เป็นคนจัดเป็นคนก่อตั้งนะ บริษัท Intel แต่แล้ว Intel ก็เป็นคล้ายๆเป็น สิ่งที่อเมริกาภูมิใจมากแต่ตอนนี้ Intel ก็ รอแร่แล้วแล้วก็ต้องให้รัฐบาลเข้ามาสนับสนุน มอริสชางคนตั้ง TSMC ยิมมอริสชางไม่ใช่เป็นคนไต้หวันเป็นคนจีนที่ย้ายไปอเมริกา แล้วก็น้อยใจที่บริษัท Texas Instruments ไม่ให้เขาเป็น CEO ก็เลยย้ายไปอยู่ไต้หวันไปสร้างธุรกิจ เป็น foundry คือโรงงานที่ผลิตชิปอย่างเดียวนะที่ไต้หวันเราก็รู้จักว่าเป็น TSMC ก็คือเป็นคนที่เริ่มจากไต้หวันไม่มีอะไรเลยจนแล้วตอนนี้ TSMC เป็นระดับที่ แทบจะคุมการผลิตadvanced chip ทั้งหมดของโลกนะก็มาจากการให้ incentive เพราะฉะนั้นจริงๆก็อันนี้เป็นอาจจะเป็นบทเรียนของรัฐบาลว่า ถ้าเกิดจะเอาคนเก่งๆมาเนี่ยต้องตอนนั้นรัฐมนตรีของไต้หวันเนี่ยเขา เอาเช็คเปล่าไปให้เลยว่าคุณอยากได้เงินเท่าไหร่คุณเอาไปเลยเพราะเราต้องการsemiconductor business ในไต้หวันแล้วไต้หวันเนี่ยเพิ่งเกิดปี 1987นะ TSMC นะซึ่งไม่นานเองนะ อ่ะ แล้วถ้าจะ เอา semiconductor industry กลับไปอยู่ไต้หวันคืออยู่ประเทศอื่นที่ไหนก็ได้ใช้เงินเท่าไหร่ โรงงานผลิตที่เราเรียกว่า foundry เนี่ยโรงงานผลิตชิปอย่างเดียว คนทราบไหมว่าราคาประมาณแค่จะตั้งโรงงานเนี่ยประมาณ 20 billion หรือประมาณ 60,000 ล้าน 70,000 ล้านบาท แล้วมันไม่พอนะแค่นั่นคือแค่ startup cost แล้วมันจะมี running cost อีกมีการต้องลงเงินอีกเพราะฉะนั้น เขาบอกว่าถ้าจะทำให้ semiconductor กลับไปได้ต้องใช้เงินถึง1ล้านล้าน ตอนแรก upfront investment capex กับ R&D ที่เหลือเนี่ยคืออย่างที่เราเห็นนะว่าตัว semiconductor ตัวเครื่องไม้เครื่องมือมันก็ สักพักมันก็หมดอายุ ตัวชิปรุ่นใหม่ออกมา มันต้องลงเงินไปเรื่อยๆมันลงเงินไปมันไม่จบ นะครับ แล้วก็ถ้าเอาพวกนี้กลับไปมันจะทำให้ตัวราคาชิปเพิ่มขึ้น 35-65% ซึ่งบางคนก็บอกว่าในที่สุดมันก็ทำให้อเมริกา chip industry ก็ไม่ competitive อยู่ดี อ่ะแล้วของประเทศไทยโจทย์ต่อมาที่ประเทศไทยอย่างที่เราทราบว่าประเทศไทยเนี่ย เรื่อง back end ก็คือปลายน้ำเลยนะคือทำ packaging testing นะก็จะมีบริษัทที่ทำอยู่นะแล้วก็เรามี PCB นะที่เราไปได้มาเราอาจจะไม่เรื่อง geopolitics แล้ว PCB มันก็ค่อนข้างเป็น low value นะก็เป็น value chain ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แล้วก็แต่อันนี้ก็ไม่ใช่ semiconductor เป็นแค่เป็นส่วนหนึ่งให้ semiconductor มาเกาะอยู่บนแผ่นเขียวนะครับ อันนี้ก็เลยเป็นอันหนึ่งที่เราอาจจะอยู่ใน supply chain บ้างแต่ยังอยู่ใน back end อยู่เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราอยากทำผมคุยกับ expert เมื่อวาน บอกประเทศไทยเนี่ยถ้าจะทำ foundry จะทำอย่าง TSMC อย่าง Samsung เนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยเพราะใช้เงินเยอะมาก นะใช้เงินสมมติว่าต้องใช้เงิน1ล้านล้านนะ US ดอลลาร์ GDP ของประเทศไทยคือ500 billion นะก็คือต้องใช้เงิน2เท่าของ GDP แล้วทำแล้วมันจะสำเร็จหรือเปล่า เพราะว่าเขาบอก ทุกคนสามารถซื้อเครื่อง ASMR ได้เครื่องฉาย รังสีเนี่ยฉาย UV เนี่ย แต่ secret sauce คือทำยังไงให้ยิวมันได้เยอะ ซึ่งอันนี้มันมาจาก practice ซึ่งแต่ละคนเนี่ยมันจะแบ่งเป็น Chinese wall คนที่ทำส่วนหนึ่งกับส่วนที่สองคือสามไม่รู้กันมันเหมือนคนผลิตโค้กไม่รู้สูตรกันนั่นอีเป็นคนในบริษัทผมไม่รู้เลยว่าแต่ละคนทำอะไรในแต่ละ part ของการผลิต เพราะฉะนั้นการผลิตเพราะฉะนั้นเราเห็นซัมซุงอยู่ได้สูง TSMC อยู่ได้สูงมันมาจาก know how practice ที่มันมีความรู้ที่มันเป็น embedded อยู่แล้วแค่ซื้อเครื่องอย่างเดียวก็ทำไม่ได้ เพราะฉะนั้น เราต้องมีคน เราต้องมีเงินเงินเราก็ไม่ค่อยมีคนเราก็ไม่มีเพราะฉะนั้น อันนี้ยากที่เราจะตั้งโรงงานผลิตชิปในประเทศ แต่สิ่งที่เราทำได้ ก็คือเราเป็นดีไซน์ เราเป็น upstream นะเราเป็นอย่าง NVIDIA ไม่ต้องใช้คน NVIDIA บอกว่าถ้าไม่มี TSMC เขาเจ๊งแน่นอน เพราะว่าจะผลิตชิปอันหนึ่งไม่มีทางที่คุณจะดีไซน์ชิปขึ้นมาเราจะผลิตคุณต้องใช้เงิน 20 billion เจ๊งแน่นอน แต่แค่ดีไซน์ขึ้นมาแล้วไปให้ TSMC ผลิตเนี่ยแต่ละครั้งเนี่ยใช้เงิน 30 ล้าน US ดอลลาร์ก็คือเกือบพันล้านบาท คือขนาดแค่ดีไซน์อย่างเดียวนะแล้วชิปให้มันดูโอเค ครั้งแรก 30 ล้าน ครั้งที่สองอีก 30 ล้าน แล้วคุณต้องหาเงินเข้ามา ตอนที่คุณจะผลิตจริงๆแล้วออกตลาดอีกเป็นร้อยล้านนั่นมันใช้เงินเยอะมาก แต่ว่าไอ้ตัวที่มันได้เงินเยอะๆเนี่ยก็คือตัว fabless fabless ไม่เกี่ยวกับ fab ผงซักฟอกแต่ว่า fabless คือดีไซน์อย่างเดียวเป็น NVIDIA คือคุณดีไซน์ชิปอย่างเดียว แล้วคุณให้คนอื่นผลิต เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าประเทศไทยก็จะทำเข้าไปโฟกัสที่ fabless นะโดยการดีไซน์ NVIDIA ไส้เดียวของเมืองไทย แต่ดึงคนเข้ามา ดึงคนด้วย incentive รัฐบาลต้องทุ่มเงิน รัฐบาลต้องจ้างจ่าย จ่ายให้เท่ากับสหรัฐ นะครับผมว่าอันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ยากนะแต่ก็รอดูอันนี้ก็สิ่งที่เราอยากจะสรุปวันนี้ก็ ถามว่าเซมิคอนดักเตอร์คงมีบางส่วนกลับไปที่อเมริกา แต่ถามว่าจะให้กลับไปทั้งหมดเป็นไปไม่ได้ มันไม่สามารถแบบประเทศเดียวผลิตเองนะอย่างที่บอก แต่ละคนก็หวงเทคโนโลยีของตัวเองแล้วแต่ละคนก็มันเป็นตัวแชมเปี้ยนของเศรษฐกิจถ้าเศรษฐกิจอย่าง ASML ไม่อยู่ในเนเธอร์แลนด์ ลำบากนะไต้หวันที่มี TSMC นี่เศรษฐกิจน่าจะล่มสลายนะเพราะฉะนั้นการที่ทุกอย่างจะย้ายกลับไปที่อเมริกา ก็เราคิดว่ามีข้อจำกัดพอย้ายไปก็ไม่ว่าจะทำได้นั้นมันก็เลยเราเห็นว่า การที่อเมริกาพยายามทำแบบนี้อาจจะไม่ประสบความสำเร็จนะและทำให้ตัวชิปเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยอาจจะแพงขึ้นไปอีกนะครับวันนี้ผมขอจบ การบรรยายพิเศษประมาณนี้ขอบคุณมากครับ
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ